วิธีแก้ปัญหาอาการสะอึกทำได้ยังไงบ้างวันนี้เรามาฟังกันครับ 1 คือคุณต้องลองจิบน้ำเย็นนะครับแล้วก็กลั้วคอด้วยน้ำเย็นนะครับอาการสะอึกก็จะดีขึ้น 2 คือคุณลองกลั้นหายใจระยะสั้นนะครับโดยการที่กลั้นหายใจแล้วนับ1ถึง10 ช้าๆนะครับแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมานะครับ3คือคุณต้องลองใช้มะนาวฝานนะฮะลองกัดมะนาวฝานดูที่กินเปรี้ยวๆนะฮะลองกินดูมันเปรี้ยวจี๊ดไปเลยนะฮะมันอาจจะทำให้เกิดอาการที่แบบคลายตัวของตอนที่เราหายใจหรืออะไรอย่างนี้ได้นะฮะหรือข้อต่อมาเขาบอกว่าให้ลองหายใจในถุงพลาสติกนะฮะเอาถุงพลาสติกมาครอบหัวแล้วก็ลองหายใจในนั้นสักพักหนึ่งนะครับอาจจะทำให้หายสะอึกได้ครับต่อมานะครับต้องลองทำให้ตกใจหรือว่าจามนะครับเพื่อทำให้มีการสูดหายใจเข้าไปอย่างแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำให้เกิดการหายใจได้ตามปกติครับและข้อสุดท้ายนะครับต้องใช้คนเยอะหน่อยนะครับนั่นก็คือการใช้มืออุดหูทั้งสองข้างนะครับแล้วก็บีบจมูกไว้นะครับแล้วก็กลืนน้ำนะครับ1-2
Okay.
อึกนะครับต้องลองทำดูสักระยะหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอาการสะอึกจะดีขึ้นนะครับสำหรับส่วนตัวเนี่ยลองใช้วิธีการดื่มน้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆสูดลมหายใจนะครับผมก็จะทำให้การสะอึกดีขึ้นนะครับแต่เคยเป็นอาการที่เป็นลักษณะคือสะอึกทั้งวันทั้งคืนไม่หายเลยอันนั้นน่ะเกิดจากผลข้างเคียงของยาหรือว่ากำลังเป็นโรคบางชนิดอยู่นะครับดังนั้นต้องรีบไปหาหมอนะจ๊ะ
Okay.